สวัสดีครับเพื่อนๆ กวักมรกตที่ขึ้นชื่อว่าเป็นไม้ฟอกอากาศหลายๆบ้านมีไว้ครับลุงก็ปลูกไว้เช่นเดียวกันแต่อยู่ในกระถางพลาสติกเล็กๆครับ วันนี้โตแล้วจะเสริมสวยเสริมหล่อเขาโดยเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่เชิญติดตามมารับชมได้ครับ สำหรับวันนี้กวักมรกตที่ลุงได้ชำไว้ปลูกไว้ในกระถางซึ่งไม่ค่อยสวยงามนะครับก็จะเปลี่ยนกระถางให้เขานะครับก็จะเปลี่ยนกระถาง ให้ดูดีหน่อยเพิ่มมูลค่าให้กวักมรกตเพื่อที่จะไปตั้งไว้ในบ้านเป็นไม้ฟอกอากาศสำหรับคนที่มีเวลาน้อยดูแลง่ายๆมาดูว่ามีวัสดุอะไรบ้างที่จะเปลี่ยนกระถางกวักมรกตลงมาในกระถางใหม่เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กวักมรกตของเราเชิญมาชมครับ กวักมรกตส่วนที่เรามองเห็นนี่ก็คือเป็นส่วนใบนะครับส่วนใบของกวักมรกต จุดเด่นของเขาก็คือใบเขียวใบดกแล้วก็เป็นมันสวยงามนะครับแล้วก็มีคุณลักษณะที่ฟอกอากาศด้วยลุงก็จะนำกระถางดินเผานะครับนี่ก็เยอะแยะที่มองเห็นนี่ก็จากชุมชนด่านเกวียนนะครับอำเภอโชคชัยนครราชสีมาโคราชบ้านเองครับเป็นคนโคราชต้องไม่พลาดกระถางดินเผาด่านเกวียนครับลุงก็เตรียมวัสดุที่จะ ปลูกกวักมรกตในกระถางใหม่ครับมีถ่านไม้ถ่านดำๆนี่ถ่านที่ก่อไฟนี่แหละนะครับเพื่อรองก้นกระถางเศษอิฐแตกๆครับไม่ว่าจะเป็นโอ่งแตกไหแตกหรือเศษ อิฐมอนนะครับแล้วก็ดินที่ลุงผสมไว้นี่เป็นแกลบเก่านะครับแล้วก็ผสมกับปุ๋ยคอกเศษใบไม้ด้วยนะครับแล้วก็มีดินร่วนเอาก้นกระถางนี่ก็รองด้วยเศษอิฐ แล้วก็ถ่านแล้วก็ กาบมะพร้าวสับนะครับเพื่อไม่ให้ดินที่เราใส่ไปเวลารดน้ำมันจะแน่นเร็วจนเกินไปครับ เติมด้วยดินที่เรามีไว้และปุ๋ยละลายช้าเพื่อให้เขาได้รับสารอาหารเขาจะอยู่ได้นานๆครับนี่คือกวักมรกตที่อยู่ในกระถางซึ่งเอาออกจากกระถางพลาสติกไม่ยากครับเอาดินเดิมๆออกสักหน่อยโดยค่อยๆเขี่ยนะครับรากเขาก็จะเยอะมาก เป็นส่วนที่เก็บอาหารนี่นะครับเราก็ลุงเอาออกไม่เยอะเพราะว่าดินก็ยังโอเคดินยังสมบูรณ์อยู่นะครับ เปลี่ยนกระถางให้สักหน่อยนึงเพื่อให้เขาไปอยู่ในบ้านไปอยู่ในห้องเพื่อเป็น ความเป็นไม้ที่ใช้ฟอกอากาศในเราดูสดชื่นด้วยสวยงามด้วยเป็นการประดับในบ้านไม่ต้องเจอแดดเลยยังได้นะครับเขาชอบที่ร่มๆหรือจะมีแดดรำไหลบ้างก็ได้ในส่วนที่ ไปตั้งไว้ในบ้านนี่ นะครับ ลุงก็จะให้เขาขยายกอมาในกระถางใหม่เพื่อความสวยงาม แล้วก็มีการตกแต่งหน้ากระถางด้วย หินกรวดนะครับมีหินกรวดก็ตกแต่งนี่ให้ดูสวยดูเรียบร้อยขึ้นนะครับเวลาเราไปตั้งใน บ้านในห้อง รับแขกนะครับก็จะดูสวยงามอีกแบบนึงนะครับ เห็นไหมครับเพิ่มมูลค่าให้แล้วจากที่กวักมรกตอยู่ในกระถางพลาสติก กวักมรกตปลูกง่ายครับใช้ใบไปชำจะชำในน้ำจะชำในดินก็ได้อันนี้ลุงก็ชำไว้ขยายพันธุ์เองง่ายๆครับเพิ่มมูลค่าให้เขาโดยใช้กระถางดินเผาครับ กระถางดินเผาที่ลุงพูดถึงก็คือดินเผาจากชุมชนด่านเกวียนอำเภอโชคชัยโคราชบ้านเองครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีหลากหลายการออกแบบสวยงามเยอะแยะทีเดียวนะครับเพิ่มมูลค่าให้กวักมรกตของเราครับ พอ ซื้อหามาใช้ได้นะครับกระถางดินเผาดูสวยงาม
กวักมรกตในกระถางใหม่นะครับที่สามารถที่จะนำไป ตั้งไว้ในบ้านได้นะครับเป็นไม้ฟอกอากาศไม้มงคลนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ